สวัสดีท่านผู้ชมช anel Thai Train เอส อาร์ ที ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เรามีกันที่สถานีสุราษฎร์ธานีกันนะครับ แล้วก็เป็นบรรยากาศในช่วงเช้านะครับ เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ที่สถานีสุราษฎร์ธานีในขณะนี้นะครับช่วงเช้า ก็บรรยากาศดีนะครับในเช้าวันนี้ เจ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ ก็ยังมีอากาศมีหมอกอะไรลงอยู่นะครับ ก็อากาศเย็นสบายนะครับ โอ้วันนี้ที่สถานีสุราษฎร์ธานีมีรถจักรจอดอยู่ถึง สาม คันกันเลยทีเดียวนะครับ โดยก็เป็นรถจักร จี เค ทางด้านขวามือนะครับจำนวนหนึ่งคัน รถจักรอัลสตอมจำนวนสองคันนะครับ ทางด้านซ้ายมือ โดยเป็นในส่วนของฝั่งชานชาลาที่สองนะครับ ที่ จี เค จอดอยู่ทางบริเวณด้านทิศใต้นะครับ ของชานชาลาที่สอง ซึ่งก็เป็นรถจักร จี เค หมายเลข สี่ศูนย์สามหก นะครับนี่ ก็จอดอยู่ในทางที่สองในขณะนี้นะครับ นี่นะครับ สี่ศูนย์สามหก โดยก็เป็นรถจักรนะครับที่นำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อปี สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับ ก็มีตั้งแต่หมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จนถึงหมายเลข สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ก็มีจำนวน ห้าสิบ คัน แต่การแบ่งแยกรุ่นของรถจักร จี เค นะครับ ก็สามารถแบ่งแยกได้อีก สอง รุ่นนะครับ โดยรุ่นแรกนะครับ ก็จะเป็นรุ่นดั้งเดิมเลยนะครับ มาตอนปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ซึ่งนั่นจะเป็นตั้งแต่หมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จนถึงหมายเลข สี่ศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ซึ่งจำนวน สี่สิบ คันนี้นะครับ ก็จะเป็นจำนวนที่สั่งมาดั้งเดิมเลยนะครับ แต่ถามว่าตั้งแต่หมายเลข สี่ศูนย์สี่หนึ่ง จนถึงหมายเลข สี่ศูนย์ห้าศูนย์ หายไปไหนนะครับ ต้องเท้าความก่อนนะครับว่าในช่วงนั้นเป็นช่วงของสงครามเย็นนะครับ ซึ่งในตอนนั้นไทยก็ได้มีการใช้รถจักรชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นรถจักรพลีมัสนะครับ ก็มีตั้งแต่หมายเลข สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง จนถึงหมายเลข สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ และเมื่อเกิดสงครามเย็นสหรัฐอเมริกาได้ขอรถจักรพลีมัสจำนวน สิบ คันนี้นะครับ ไปใช้การในส่วนของประเทศเวียดนามนะครับ ซึ่งเมื่อสหรัฐอเมริกาได้นำรถจักรพลีมัสจำนวน สิบ คันนี้นะครับ ไปใช้ที่เวียดนามแล้ว สหรัฐอเมริกาไม่ได้เอาไปเฉยๆนะครับ ก็ได้มีการผลิตรถจักร จี เค จำนวน สิบ คัน เพื่อมีการแลกเปลี่ยนนะครับ ซึ่ง จี เค สิบ คันนั้นก็ได้แก่หมายเลขตั้งแต่ สี่ศูนย์สี่หนึ่ง จนถึงหมายเลข สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ก็จะครบ ห้าสิบ คันพอดีในประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ ก็เป็นเกร็ดข้อมูลคร่าวๆของรถจักร จี เค นะครับที่ หลายๆท่านนะครับคงจะคิดว่า จี เค นั้นมาจริงๆก็ ห้าสิบ คันตั้งแต่แรกเลยความจริงคือไม่ใช่นะครับ มาเป็นแค่ สี่สิบ คัน แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนรถจากพลีมัธนะครับ แล้วก็ให้ อเมริกา ผลิตรถจาก จี เค ทดแทนให้จำนวน สิบ คัน ก็รวม ห้าสิบ คันนะครับ จะเป็นบรรยากาศในช่วงเช้านะครับที่สถานีสุราษฎร์ธานีนะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ นี่นะครับ ที่จอดอยู่ในทางที่สองนะครับชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นริ้วขบวนรถรวม ขบวนที่ สี่แปดเก้า สุราษฎร์ธานีคีรีนิคมนะครับที่จะออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีในช่วงเย็น สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ ก็ทำมาจากขบวน สี่เก้าศูนย์ นะครับคีรีนิคมสุราษฎร์ธานีที่ถึงสถานีสุราษฎร์ธานีในช่วงเช้า เจ็ดนาฬิกานะครับ แล้วก็ในย่านนะครับเป็นรถจักรอัลสตอม สี่สี่หนึ่งหก ที่จอดอยู่หน้าหน่วยซ่อมนะครับ แล้วก็ อัลสตอม สี่หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ ก็จอดอีกทางหนึ่ง นี่นะฮะ เราเดินข้ามไปดูสักหน่อยนะครับ นี่ครับก็เป็น ตัวย่านสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ อ๋อท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเห็นตรงนั้นไหมครับที่มีเลขหกสามห้านะครับหกสามห้านั่นคือจะเป็น เลขที่ ไม่ได้เป็นการใบ้หวยแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าเป็นเลขในการวัดคำนวณนะครับหลักกิโลของเส้นทางไฟสายใต้ ซึ่งนะครับหกสามห้านี้ ไม่ได้วัดมาจาก สถานีกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพงที่เราคุ้นเคยนะครับเป็นการวัดมาจากสถานีบางกอกน้อยนะครับซึ่งเป็นต้นทางเดิมของเส้นทางรถไฟสายใต้นะครับ นี่ก็ถ้าเกิดว่าจะวัดจากสถานีกรุงเทพนะครับต้องบวกไปสิบหกกิโลเมตรซึ่งก็จะเท่ากับ หกร้อยห้าสิบเอ็ดนั่นเองนะครับ จะเป็น อัลสตอม สี่หนึ่งศูนย์เก้า นะครับแล้วก็ ริ้วแคร่ของรถไฟมาเลเซียนะ จะเป็นรถจักรอัลสตอม สี่สี่หนึ่งหก นะครับ ซึ่งเป็นรถจักรในซีรีส์ สี่สี่ นะครับ ซึ่งซีรีส์ สี่สี่ นะครับ มีตั้งแต่หมายเลข สี่สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับจนถึงหมายเลข สี่สี่สองศูนย์ นะครับ โดยคันนี้นะครับก็จะเป็นซีรีส์ สี่สี่ หมายเลข สี่สี่หนึ่งหก นะครับ ซึ่งก็จะใช้เครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์พลีสติกหรือว่าเครื่องเดิมนะครับ สังเกตได้จากการที่มีคาดสีขาวอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้มีการคาดแดงคาดน้ำเงินนะฮะ ซึ่งถ้าคาดแดงก็จะเป็นเครื่อง Caterpillar นะครับ ราคาสีน้ำเงินจะเป็นเครื่อง เอ็ม ที ยู นั่นเอง แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ซะด้วยนะครับ แล้วก็ตรงสีแดงเหลืองตรงนั้นนะครับ ที่เป็นวงกลมทางฝั่งด้านซ้ายนะครับ ที่เป็นสีแดงก็จะเป็นเครื่องลมอัดนะครับ เครื่องห้ามล้อแบบลมอัด แล้วก็สีเหลืองก็จะเป็นเครื่องห้ามล้อแบบลมดูดนะครับ ก็แสดงว่ารถจักรอัลสตอม สี่สี่หนึ่งหก คันนี้สามารถใช้ได้ทั้งสองระบบเลยนะครับ ได้แก่ระบบลมอัดและลมดูดนะครับ ซึ่งหากท่านผู้ชมทุกท่านคงสงสัยกันนะครับ ว่าลมอัดกับลมดูดแตกต่างกันอย่างไร ตามที่แอดมินเข้าใจนะครับ ลมอัดก็คือการอัดลมเข้าไปในระบบศูนย์ในระบบห้ามล้อนะครับ อัดลมเข้าไปในระบบห้ามล้อเพื่อให้รถได้หยุดนะครับ แต่ถ้าสีเหลืองนะครับ ลมดูดก็คือการดูดลมในท่อเพื่อให้ท่อเป็นสุญญากาศนะครับ ซึ่งก็ไม่มีลมนั่นเองทำให้รถสามารถหยุดได้นะครับ นี่ก็เป็นอัลสตอมหมายเลข สี่หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ ก็เป็นอัลสตอมในรุ่น สี่หนึ่ง นะซีรีส์ สี่หนึ่ง โดยมีตั้งแต่หมายเลข สี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง จนถึง สี่หนึ่งห้าสี่ นะครับจำนวน ห้าสิบสี่ คันเนี่ยนะครับ ซึ่งก็จะใช้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู นะครับ สังเกตได้จากที่ว่าแอดมินได้บอกเมื่อสักครู่นะครับว่าถ้าเกิดว่าคาดเป็นสีน้ำเงินด้วย ก็จะเป็นเครื่อง เอ็ม ที ยู นั่นเองนะครับนี่นะครับ สี่หนึ่งศูนย์เก้า นะครับ เป็นในซีรีส์ สี่หนึ่ง แล้วก็ข้างๆนะครับจะเป็นแคร่ของรถไฟมาเลเซียนะครับนี่นะฮะ บี ซี เอฟ นี่โดยจอดอยู่ในย่านสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับนี่ครับของ เค ที เอ็ม นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้แอดมินพาท่านผู้ชมทุกท่านมาถึงกันที่สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ โดยเราก็จะมารอรับชมขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสาม ที่ล่าช้ามาเยอะนะครับ เรามาไปรอชมกันตอนขบวน แปดสิบสาม เข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีกันเป็นลำดับถัดไปนะครับ ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีครับขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสาม กรุงเทพตรังทำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานี ในชานชาลาทางที่หนึ่งขณะนี้นะครับเวลาช้าไป หนึ่งร้อยสามสิบ นาทีหรือว่า สองชั่วโมงสิบ นาทีนะฮะ โอ้ แปดสิบสาม เที่ยวนี้นะครับ ใช้เป็นรถจาก HITACHI หมายเลข สี่ห้าหนึ่งหก นะครับ สีธงชาติเพียงแค่หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ ตะแกรงเดิมซะด้วยนะครับนี่ทำขบวนรถด่วนที่ แปดสิบสาม กรุงเทพตรังนะครับ ในวันนี้นะครับ รถสับ HITACHI สี่ห้าหนึ่งหก นะครับ นะครับเข้ามาแล้วนะครับขบวนแปดสิบสาม มาแล้วนะครับ HITACHI สี่ห้าหนึ่งหกนะครับทำขบวนแปดสิบสามมานะครับ หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวไปได้นะรู้จักกันนะครับไปรับชม HITACHI สี่ห้าหนึ่งหกกันครับ
ที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานีที่นี่สถานีสุราษฎร์ธานี ขอให้ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีสุราษฎร์ธานี ขอให้ท่านจะลงจากขบวนรถเพื่อดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาจำลงที่ประคบลงด้วยค่ะ
เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีแปดสามถึงสุราษฎร์ธานีครับ
หรือสิ่งของที่ระลึกและ ที่แตกต่างไปตามเรื่องของทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีไกล สำหรับท่านผู้โดยสารที่ไม่ใช่โดยสารที่ลงที่สถานีนี้
ช้าไปเยอะนะครับจาก
อย่าลืมสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ตีห้าสามสิบห้านะครับก็เป็น
ถึงจะ ไป
เจ็ดโมงสี่สิบนะครับ
ถึงชาที่นักเรียนทราบทราบซ่อมในบริการ
โอ้แปดสิบสามเท่านี้ได้
It is ที่ความภาคภูมิใจ
รถปสพคันนี้มาด้วยนะครับ
The From สุราษฎร์ธานี
ปสพ
รถไฟเทอร์เท
หกสิบแปด นะครับรถโบราณนะครับแอดมินก็เคย
ขอขอบคุณความพิเศษที่รับฟังในประจำวันที่
รีวิวไปแล้วนะครับ นี่นะครับ HITACHI สี่ห้าหนึ่งหกนะครับเป็นรถจักร HITACHI ซึ่งมีตั้งแต่หมายเลขสี่ห้าศูนย์หนึ่งถึงสี่ห้า สองสองนะครับตัวคันนี้เป็นสี่ห้าหนึ่งหกซึ่ง HITACHI สี่ห้าหนึ่งหกคันนี้นะครับมีความพิเศษคือ เป็นสีลายธงชาติไทยนะครับ โดยแต่ก่อนนี้ก็สีธงชาติมีหลายคันนะครับ แต่ในปัจจุบันก็ได้มีการทาสีธงชาตินี้นะครับ ลดน้อยลงแล้วก็ทาเป็นสีชมพูฟรุ้งฟริ้งนะครับ ให้เพื่อให้เข้ากับริ้วรถนอน ซี เอ็น อาร์ นั่นเองนะครับ ซึ่งที่สำคัญรถคันนี้ยังใช้เป็นตะแกรงแบบเดิมอยู่เลยนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ สี่ห้าหนึ่งหก นะครับ ถามรถด่วน แปดสิบสาม มานะครับ สวยงามมากครับ เหลือเป็นแค่หนึ่งเดียวแล้วนะครับ ที่เป็นสีแบบนี้นะครับ จากจำนวนรถจากHITACHIทั้งหมดนะครับ ก็เป็น rare item เลยนะครับ HITACHI สี่ห้าหนึ่งหก คันนี้ แหม มีติดคุณปู่ด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเวลาปล่อยรถด่วน แปดสิบสาม ออกจากสุราษฎร์ธานีนะฮะ
ขบวนโดยสาร
เราไปรับชมกันต่อนะครับ
ขบวนรถ
ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็ย้าย location บริเวณโค้งหน้าทิศใต้ สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งในขณะนี้ก็เป็นจังหวะเดียวที่ขับรถด่วนที่ แปดสิบสาม กรุงเทพตรังนะครับ ทำขบวนผ่านบริเวณจุดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ HITACHI สี่ห้าหนึ่งหก นะครับ หนึ่งเดียวในโลก หนึ่งเดียวในประเทศไทยเลยนะครับ โอ้ยเร่งเครื่องอย่างมันครับ โอ้ย รถด่วนที่ แปดสิบสาม กรุงเทพตรัง ทำขบวนออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้วครับ วันนี้ แปดสิบสาม ใช้เป็นรถจากHITACHIหมายเลข สี่ห้าหนึ่งหก ทำขบวนเลยนะครับ ซึ่งเป็นรถจากHITACHIหนึ่งเดียวแล้วนะครับ ที่ยังมีการใช้เป็นสีธงชาตินะครับ ก็สวยงามนะครับสำหรับHITACHI สี่ห้าหนึ่งหก ที่ทำ แปดสิบสาม ในเที่ยววันนี้นะครับ เก็บบรรยากาศเก็บภาพมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงจะชอบใจคลิปนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดติดตาม กดแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปต่อไปที่แอดมินจะได้ลงอีกนะครับ สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ